อยนะครับเอาติดตามความช่วยเหลือนี้กับทางผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่นะครับคุณมนทิลาบำเหน็จพันธ์รายงานมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะกองทัพภาคที่ 2ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาพืชผลทางการเกษตรขายไม่ได้ราคา
เกษตรกรชาวสวนข้าวโพดจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมาขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่ 2รับซื้อข้าวโพดหวานจากเกษตรกรชาวสวนข้าวโพดซึ่งเป็นห่วงข้าวโพดให้ผลผลิตจำนวนมากโดยได้ออกไปรับซื้อถึงสวนในราคากิโลกรัมละ3 บาทเพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากข้าวโพดขายไม่ได้ราคาเนื่องจากเป็นห่วงข้าวโพดครบกำหนดเก็บฝักในปริมาณมากไม่สามารถส่งให้กับอุตสาหกรรมแปรรูปจำหน่ายยังต่างประเทศได้จากสถานการณ์โควิด -19 โดยกองทัพภาคที่ 2ได้เข้าดำเนินการรับซื้อข้าวโพดรวมจำนวนรับซื้อกว่า 30 ตันสำหรับข้าวโพดที่รับซื้อจะนำไปมอบให้กับหน่วยขึ้นตรงในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งสร้างความดีใจให้กับเกษตรกรชาวสวนข้าวโพดเป็นอย่างมาก
ฉันชาวสวนเด้อค่ะ ขอบคุณทหารกองพลราบที่3เด้อค่ะ โอ้ยที่เขาไปซอยพวกชาวไร่ค่ะ เขาไปเห็นว่าข้าวโพดมันเป็นยังไงนะคะถ้าเพิ่นบ่เข้าไปเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าข้าวโพดตอนเนี้ยน่ะมันราคาเท่าใดขอบคุณที่ทหารที่เจ้านายเพิ่นเข้าไปเบิ่งไปถึงสวน ดีใจอย่างแฮงเลยค่ะ เพิ่นสิได้
ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา จัดกิจกรรมจำหน่ายข้าวโพดหวานช่วยเกษตรกร ภายใต้ชื่องาน วันกินข้าวโพดหวานช่วยเกษตรกรโคราช เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะเกษตรกรปลูกข้าวโพดหวาน ให้ผลผลิตต่อตลาดในปริมาณมาก ทำให้พ่อค้าที่รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรที่ไม่สามารถระบายผลผลิตออกสู่ตลาดได้ทำให้จำนวนข้าวโพดหวานเพาะปลูกในพื้นที่อำเภอเสิงสาง คอนบุรี และอำเภอหนองบุญมาก มีข้าวโพดให้ผลผลิตกว่า 9,000 ตัน ที่ให้ผลผลิตออกสู่ตลาด จึงได้จัดกิจกรรมกระจายสินค้าไปยังต่างจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออก คาดว่าจะมีผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้สนใจซื้อข้าวโพดหวานจากเกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาข้าวโพดขายไม่ได้ราคาที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านคลองมะเดื่อ ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา นายสมชาย อัมพันการ นายอำเภอโชคชัย เป็นประธานมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน พันธุ์ปทุมธานี 1 ให้กับเกษตรกรได้นำไปใช้ในการเพาะปลูก ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนามอบให้กับเกษตรกรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในห้วงที่ผ่านมา รวมจำนวน 705 ราย จำนวนเมล็ดพันธุ์ข้าว 201 ตันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานช่วยเหลือเกษตรกร เนื่องจากเป็นพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ในห้วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2563 เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนไม่มีเมล็ดพันธุ์ใช้ในการเพาะปลูกในฤดูการผลิตหน้าเพื่อนำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรขณะที่โรงเรียนบ้านดอนม่วงตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กได้ปรับกิจกรรมการเรียนการสอนแบบใหม่ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงป.6 หลังจากการระบาดของโควิด -19 ด้วยการเสริมสร้างการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงไก่เพาะเห็ดทำอาหารรับประทานเองโดยนางสาววิไลพรปานเพชรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนม่วงเปิดเผยว่า
เสริมสร้างทักษะอาชีพนะคะก็มีการ ปลูกผัก
จากการแพร่ระบาดของโควิด
เลี้ยงไก่พันไข่แล้วก็
-19 ทำให้นักเรียนต้องหยุดเรียนอยู่บ้าน
ฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้นนะคะ
ผู้ปกครองบางรายตกงานขาดรายได้มาจุนเจือครอบครัวจึงปรับปรุงพื้นที่ข้างอาคารเรียนทำเป็นแปลงผักเล้าไก่โรงเพาะเห็ด ให้เด็กได้เรียนรู้วิชาการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษและผลผลิตที่ได้ก็นำมาประกอบอาหารกลางวันส่วนที่เหลือก็นำไปขายในราคาถูกพร้อมทั้งได้ฝึกให้เด็กๆได้ลองทำอาหารอาทิขนมครกจากไข่นกกระทาฝีมือเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลเมี่ยงปลาทูของนักเรียนชั้นประถมศึกษาเป็นการนำผักปลอดสารพิษที่ปลูกเองมาทดลองทำอาหารส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กๆไปในตัวอีกด้วย
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีต่อค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณมนทิลาบำเหน็จพันธ์นะฮะจากศูนย์ข่าว